ก้อยก้อยก้อยไปดึงมันเดียว นี่สะดุ้ง เสมอน้ำเงินเสมอน้ำเงิน ให้น้ำเงินกันไป เร็วให้น้ำเงินเร็ว ให้น้ำเงินกันเร็ว เสมอเงินเสมอเงิน
มาหน้ามาหลังครับตัวแดงนี่ ดำดิ้นไปแดงดิ้นไป แดงดิ้นไป ถึงหัวเขากันอยู่ครับถึงหัวเขาอยู่ ดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้ายนะครับดำอยู่ขวาแดงอยู่ซ้าย แดงนี่ประเภทมาหน้ามาหลังครับมาหน้ามาหลังราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ53ต่อ53ต่อ53ต่อ74ต่อ74ต่อ ดำเวียงมาดำจี้ไปดำจี้ไปดำจุกมาดำจุกดำจุกดำจุกแดงเวียงมาแดงจี้ไปยาวนั่นแดงนี่ตั้งเขาดีนะสมาชิกแดงตั้งเขาดีนะมียกไปหน้ามาหลังนะครับแดงจุกไปแดงจุกไปแดงจุกแดงจุกแดงคม ไอ้ดำที่มา มาแดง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  ตัวแดงนี่โหนดพญาต่อนะครับไข่โคเจพรภูเก็ตพบกับลังสาดทองคำยอดเพชร ไข่โคยุทธนำชัยนะครับงัวแผ่ทั้งคู่นะครับแผ่ทั้งคู่ ชิงกัน 22,000นะครับคนเลี้ยง 22,000เบียดครับราคาเบียด เดินไป ดำจี้มา ดำจี้ไว้ดำจี้ไปยอดไว้ ดำจี้ไป ดำนี่เวียงดีนะครับ หัวชิดประกบติดเลย ไอ้แดงจุกไว้ แดงจุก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  แดงจุกไว้แดงจุกแดงจุกแดงจุกแดงต่อยังบ่ได้นะครับยังบ่พ้นยังบ่พ้นแดงกอดไว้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  ดำเวียงมา ดำเวียงมา หัวเขาครับกลับมาถึงหัวเขา ลังสาดเป็นดำนะครับลังสาดเป็นดำ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ดำต่อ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  เฮ้ยแดงต่อแดงต่อแดงต่อ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง มีมาหน้ามาหลังนะครับตัวแดงนี่ แดงขึ้นไป ดำขึ้นไป แดงขึ้นไป5 นาทีผ่านครับ5 นาทีผ่าน ราคาอยู่แดงตลอดครับราคาอยู่แดงตลอด ประเภทถอยเท้งนะครับตัวแดงนี่ ดำบักมาดำบักมา เบอร์แดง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  ดำจี้ไปดำจี้ไป ดำออกไป บาดแผลอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่แดง แดงเข้าไป ดำนี่เขาคมเขากินนะครับตัวดำ โหตัวแดงนี่มีบาดแผลนะครับ แดงวิ่งไว้แดงวิ่งไว้ กดไว้ แดงกดไว้แดงกดไว้5-3 ต่อ 5-3 ต่อราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง มือแดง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  แดงขึ้นมาแดงขึ้นมาแดงโค้ไหมแดงจุกแดงจุกแดงจุก ทัดมาหัวตรงครับทัดดีนะตัวดำนะ ครับลอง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  ราคาอยู่แดงตลอดนะครับราคาอยู่แดงตลอด ครับนี้ประกบติดแนบชิดบังหัวหางเลยครับ หัวหางนี่แดงมีหยกหยกถอยแท้งนะครับตัวแดง ดำจุกไว้ดำหาข้างนะครับแดงเวียงมา แดงทดมาดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำจุกดำจี้ แดงเข้าไป
ไอ้นี่โอ้โหไม่ใช่แบบว่าโอ้ย
ดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำจุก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 ดำจี้ไป ดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำจุกไว้ ดำจกไปดำต้นไปแค่รั่วนะแค่รั่วนะ แค่รั่วนะ ดำจกไปดำเข้าไป แดงโคมขึ้นมา เวียงดีนะครับตัวแดงนี่เทิด54รอง54รอง54รอง ราคาอยู่ตัวแดงนะครับราคาอยู่ตัวแดง ตัวท้ายนี่ครับอยู่ซ้ายนี่ แดงพักมา แดงพักมาแดงพักมา ราคาดันรองขึ้นมานะครับราคาดันรองขึ้นมาดำจี้ไป ราคาต้านรองขึ้นมานะครับราคาต้านรองขึ้นมา ตัวดำเก็บอาวุธอยู่นะครับ แดงครับเริ่มผ่อนนะครับ10 นาทีผ่านครับ10 นาทีผ่าน หัวแปรทั้งคู่นะครับหัวแปรทั้งคู่ ตามจองรองตามจองรอง54รอง54รอง54รอง19รอง19รอง54รอง54รอง54รอง ราคาเบียดเบียดนะราคาเบียดเบียดนะ แดงมือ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 แดง แดงขี้มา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  แดงขี้มาแดงขี้มา แดงขี้มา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  แดงขี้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 ราคาอะไรต่อไปดำนะครับราคาอะไรต่อไปดำเลย ราคาอะไรต่อไปดำเลยนะสมาชิกนะราคาอะไรต่อไปดำเลยนะ แดงทิ้งไว้แดง สีเลี้ยวบอกมีแหงนะครับ ดำกอดไว้ดำจุกไว้ดำกอดดำจุกไว้ดำจุกไว้ ดำจุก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 ดำดอดำดอดำรอบแดงวิ่งแล้วแดงวิ่งแล้วไปแล้วครับไปแล้วดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ลังสาดทองคำยอดเพชรนะครับไฟโคยุทธนำชัยนะครับ รอชูมือรอชูมือ ดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลย